สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋า พ้อกับใหม่ศรีมณีแดงอีกแล้วเนาะจ้า ชาวนานอร์เวย์ชาแนล พี่น้องจ๋า <laughs> มื้อนี้ใหม่ศรีสิพามาขึ้นเขาเนาะจ้าพี่น้อง สิพามาขึ้นเขาหน้าบ้าน เอาแกะปล่อยเสร็จแล้ว แต่ว่าแกะเขาไปฝั่งโน้นพี่น้อง มันปล่อยหลายชุดจ้ะพี่น้องจ๋า แม่แกะมันออกลูกไม่พร้อมกันเนาะ เราก็ต้องรอให้ลูกเขาแข็งแรงก่อน เราค่อยปล่อยเขาจั่งซี้ มันก็ปล่อยไม่พร้อมกัน ปล่อยทีละชุด ทีละชุดเนาะจ้ะเนาะ แต่มื้อนี้ปล่อยชุดหนึ่ง เดี๋ยวมื้ออื่นก็ปล่อยอีกหนึ่งชุดจ้ะ เห็นวิวข้างหลังใหม่ศรีบ่พี่น้อง <laughs> งามบ่ ฮะ โกดัง คอกไก่ คอกม้าเนาะจ้ะเนาะ หลังคาแดงๆ คอกไก่ คอกม้าเนาะจ้ะ เดี๋ยวใหม่ศรีสิพามาขึ้นเขาเฮ็ดหยังติ เดี๋ยวใหม่ศรีสิเว้าอันหนึ่งอันหนอมให้ฟัง <laughs> รู้จักอันหนึ่งอันหนอมบ่พี่น้อง อันหนึ่งอันนอม <laughs> อันหนึ่งอันนอมก็ประมาณ ภาษาไทยเพิ่นเอิ้นว่าอิหยังล่ะ เพิ่นเอิ้นว่าอะไรสักอย่างประมาณนี้เนาะ สิมาเว้า สิมาคุยอิหยังให้ฟังเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังเนาะจ้ะเนาะ ก็บ่แม่นเรื่องเลวไหลหรือว่าเรื่องลี้ลับอิหยังดอกพี่น้อง แต่ว่าใหม่ศรีก็อยากให้บอกให้ฟังว่า มันก็คือความประทับใจของใหม่ศรีเนาะจ้ะเนาะ ครั้งแรกเลยที่มาเที่ยวประเทศนอร์เวย์ แล้วก็เดือนนี้แหละ เดือนพฤษภานี่แหละจ้ะพี่น้องจ้ะ เดือนนี้แหละที่ใหม่ศรีจะได้กลับบ้านประมาณ มาเที่ยวแล้วก็กลับบ้านประมาณกลางๆ เดือนเนาะจ้ะเนาะ ก็ประมาณช่วงนี้ละมั้งที่ใหม่ศรีขึ้นมาเหยียบพื้นที่ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวใหม่ศรีกลับให้เบิ่ง นี่จ้า ภูเขา นี่จ้ะ 16 ปีที่แล้วเนาะจ้ะเนาะ ใหม่ศรีได้มาเหยียบพื้นที่ตรงนี้ครั้งแรก ประมาณเดือนนี้แหละ เดือนธันวา ที่ได้ว่าได้มาเหยียบครั้งแรกเพราะอิหยังติ ใหม่ศรีแบกปุ๋ยพี่น้อง หิ้วปุ๋ยใส่กระคุน่ะ โอ้ เดี๋ยวไปหาหม่องนั่งเว้ากันดีกว่าเนาะ เป็นไอ้นั่น เห็นบ่พี่น้องจ๊ะ ฝั่งนั้นมันจะเป็นเขียวๆ เป็นหญ้าที่รถไถ วิ่งได้เนาะแต่ก่อนมันไม่ผืนใหญ่ขนาดนี้ แต่ก่อนมันจะผืนเล็กๆ แต่ก่อนมันมีจะประมาณ 10 ไร่นี่แหละมั้งพี่น้อง ตอนนี้ก็ประมาณ 30 กว่าไร่เนาะจ้ะเนาะ พื้นที่สีเขียวๆตรงนั้นน่ะนะ ตอนนี้ประมาณ 30 กว่าไร่จ้ะที่อันพวกไมซีขยายมัน เมื่อก่อนมันมีแค่ประมาณ 10 ไร่จ้ะพี่น้อง แล้วทีนี้รถไถมันขึ้นไม่ได้เนาะเราก็ต้องใช้คนแบกปุ๋ยใส่กระคุถังนะพี่น้องใส่ถัง ใส่กระคุนะประมาณ 10-20 ลิตรนี่แหละ ไมซี่ก็หิ้วขึ้นมาบนภูเขาลูกนี้เนาะจ้ะเนาะเพื่อหว่านปุ๋ยให้หญ้าแล้วก็เอาไว้ปล่อยแกะเนาะพี่น้อง อันโอ้ยเดี๋ยวหันหน้าเบิ่งหน้าไมซี่ดีกว่าเนาะ <laughs> อ้าวเบิ่งหน้ากันดีกว่า <laughs> ไมซี่น่ะตัวน้อยๆแต่ก่อนน่ะน้ำหนัก 45 กิโลพี่น้อง เราเป็นเด็กน้อยเนาะประมาณอายุประมาณ24 ปียังไม่เต็ม 25 ดียังสิประมาณ 24 ปีจ้ะพี่น้องจ้ะ24 ปีเพราะว่าไหมศรีแต่งงานตอนอายุ 25เนาะมาอยู่นอร์เวย์ตอนอายุ 25แล้วก็เริ่มทำงานเลยไหมศรีทำงานที่ประเทศนอร์เวย์น่ะทำเท่ากับเด็กวัยรุ่น เท่ากับเด็กวัยรุ่นไอของคนประเทศนอร์เวย์เลยเด็กที่เริ่มทำงานใหม่สีก็เท่าเหมือนแบบเป็นเด็กวัยรุ่นที่เริ่มทำงานของคนประเทศนอร์เวย์นะแต่ใหม่สีก็ทำมา 15 ปีแล้วเนาะตอนนั้นอายุ 25ตอนนี้ก็ 40 <laughs> เริ่มเฒ่าแล้วพี่น้องเริ่มเฒ่าแล้ว <laughs> เดี๋ยวใหม่สีก็มาแบกปุ๋ยขึ้นตรงนี้เนาะจ้ะเนาะนี่ขึ้นภูขึ้นเขาตรงนี้เหรอพี่น้องนี่จ้ะแม่ย่าว่าแม่ย่ากับพ่อปูน่ะประทับใจเลยพี่น้องเพราะว่ามาครั้งแรกเพื่อนประทับใจไหมสีเพื่อนว่าเอ้าว่าสั่นอีน้อยๆนี่ผู้น้อยๆมันคือมาแบกกะคุปุ๋ยเก่งแท้ว่าซั่นเอ้าบ่รู้ซะแล้วไหมสีทำงานก่อสร้างมาก่อน <laughs> เฮ้ยบ่รู้ซะแล้วว่าไหมสีแบกกะคุปูนมาก่อนมันหนักกว่ากะคุปุ๋ยได้กะคุปูนนั่น <laughs> ที่ไหมสีสิมาเว้าให้ฟังย้อนยังติไหมสีได้ไข่จ้ะพี่น้องแต่ไหมสีสิเดินให้ไปเบิงตรงนี้เนาะจ้ะเนาะไหมสีได้น่ะไข่แล้วมันสิคลิปมันสิยาวโพดเดี๋ยวไหมสีสิกดไว้น้อยหนึ่ง นี่พี่น้องจ๋า ใหม่ศรีได้ไข่ตรงจุดนี้จ้ะพี่น้อง โอ้ยได้ยินเสียงรถบ่พี่น้องจ๋ามันอาจจะได้ยินเสียงรถเนาะ ใหม่ศรีได้ไข่ตรงจุดนี้แต่ก่อนมันไม่มีหญ้าพี่น้องมันเป็นทราย มันเป็นทรายเนาะแต่ก่อนน่ะ มันเป็นไข่เป็นเหมือนกับหินน่ะพี่น้องเป็นแข็งแข็งไข่แบบนี้เลยพี่น้องจ๋านี่เลยจ้ะ ขาว ขาวเรียบแล้วก็แข็งเป็นหิน แล้วมันเหมือนไข่ไก่แบบนี้เลยจ้ะแต่ว่ามันเล็กๆขนาดนี้แหละ แต่ว่ามันจะเล็กกว่านี้หน่อยนึงแล้วก็กลมๆกว่านี้อันนี้มันจะเป็นวงรีเนาะ ไข่ลูกนี้จะเป็นวงรี แล้วไข่ที่ใหม่ศรีได้มันจะเป็นกลมๆประมาณเท่านี้แหละประมาณ เล็กกว่านี้หน่อยนึง ที่แปลกเพราะอะไรติใหม่ศรีเอาไปให้แม่ย่าใหม่ศรีดูพี่น้อง ใหม่ศรีน่ะ เอาไข่น่ะไปให้แม่ย่าใหม่ศรีดู แม่ย่าแกก็บอกเฮ้ย ฉันก็ได้แบบนี้เหมือนกันตอนฉันมาอยู่ใหม่ๆ <laughs> แม่ย่าบอกเธอได้มาจากไหนวะสัน ใหม่ศรีก็เลยบอกว่า ฉันได้มาจากตรงนี้แหละตรงร่องน้ำระหว่างภูเขา ตรงร่องน้ำมันจะเป็นหาดเป็นทราย แล้วฉันก็ได้มันตรงนั้นฉันก็ได้ตรงร่องน้ำเหมือนกันแม่ย่าบอกตอนฉันมาอยู่ใหม่ๆแบบนี้เลยไข่ขาวๆแบบ ขาวๆแบบเรียบแบบสวยมากแต่แข็งโป๊กเลยพี่น้อง มันเหมือนไข่ไก่เลยขาวแบบนี้เลยขาวเรียบแบบนี้เลยจ้าพี่น้องจ้า แล้วมันแข็งเป็นหิน แข็งโป๊กเลยพี่น้องแข็งมาก ทุบกระบ่แตกพี่น้องจ้าไม่ซี่ลองทุบเบิ่งมันบ่แตก <laughs> มันนี่แม่ย่าปะฉันก็ได้แบบนี้เหมือนกันแต่ไม่รู้มันหายไปไหนเอาไว้บ้านนั่นแหละฉันเก็บไว้บ้านนั่นแหละ อยู่ๆมันก็ไม่มีมันหายไปไหนไม่รู้อะซะ <laughs> ทีนี้ใครที่ไม่ซี่ได้พี่น้อง พอไม่สีมาอยู่เนาะ พอไม่สีมาเที่ยวแล้วไม่สีตอนมาเที่ยวครั้งแรกอะไม่สีได้ไข่ใช่ไหม ทีนี้พอมาอยู่ ได้นานเท่าไหร่ ไม่รู้ มาอยู่ได้ปี2 ปี 3 ปีมั้ง แล้วมันก็ไม่เห็นพี่น้องไข่ไอ้นั้นนั่นไม่รู้มันหายไปไหนไม่ซีก็เอาไว้ตู้โชว์อยู่นะเอาไว้บ้านเอาไว้ตู้อยู่บ้านนะพี่น้องเอาวางใส่ถ้วยใส่จานนะเอาไว้บ้านในตู้เด้ แต่ เวลาไปๆมาๆไม่รู้หายไปไหน <laughs> แม่ย่าบอกของฉันก็เหมือนกัน มันหายไปไหนไม่รู้ ฉันก็เก็บไว้อย่างดีอยู่นะ ไข่แบบของเธอเลย แบบเดียวกันเลยว่าซั่น เอาพี่น้อง พี่น้องว่ามันเกิดอะไรขึ้น เอาลูกสะใภ้สองรุ่นที่มาอยู่นี่ ได้ไข่เหมือนกัน สีขาวเหมือนกัน กลมๆ เป็นหินเหมือนกัน แล้วก็หายโดยไม่รู้สาเหตุเหมือนกัน ไม่รู้มันหายไปไหนไข่ <laughs> นี่แหละพี่น้อง ใหม่ศรีก็อยากเว้าให้ฟังเนาะว่า ไข่หินปริศนาเนาะจ้ะเนาะ มาได้จั่งใด รู้ละว่ามาน่ะ มาคือได้อยู่ตรงนี้แหละ ตรงภูเขานี่แหละพี่น้อง แต่ว่าตอนไปหายไปได้ยังไงไม่รู้ <laughs> โอเคพี่น้องจ๋า ใหม่ศรีก็มาเว้าสู่ฟังส่ำนี้แหละเนาะ อันนี้มันก็แล้วแต่เนาะว่ามันเป็นความเชื่อหรือเปล่า ใหม่ศรีว่าใหม่ศรีน่าจะเป็นลูกสะใภ้ที่นี่ น่าจะได้แบบ มีลูกมีหลานมีอะไรที่นี่หรือเปล่าถึงได้เหมือนกันกับแม่ย่า ตอนที่แม่ย่าไม่ได้พูดว่าไอ้นั่น ใหม่ศรีก็ไม่ได้สงสัยสนใจอะไรหรอก ไม่คิดว่ามันเป็นไข่อะไรหรืออะไรยังไงหรอก แค่มันก็แค่ไข่หินเนาะ แต่ว่าพอแม่ย่าบอกว่าฉันก็ได้ มันก็แปลกปุ๊บปุ๊บ เอา ทำไมได้เหมือนกันสองคน ลูกสะใภ้สองคน <laughs> โอเคพี่น้องจ๊ะ มื้อนี้ใหม่ศรีก็มาเว้าเมาๆๆๆให้ฟังส่ำนี้ล่ะเนาะ ดูภูเขาจ้ะ ภูเขา วิวภูเขา <laughs> ถ้ามักก็กดไลค์ ถ้าถูกใจก็กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจใหม่ศรีแหน่เด้อจ้ะพี่น้องจ๊ะ กดกระดิ่งพร้อม ติ๊งติ๊งติ๊ง สวัสดีค่ะ